มีนิทานเซนเรื่องหนึ่งที่สอนใจได้ดีมากครับ วันหนึ่งหลวงจีนรูปหนึ่งเห็นแมงป่องตกน้ำกำลังจะจม ท่านด้วยความเมตตาก็ยื่นมือลงไปช่วยจับมันขึ้นมา แต่พอจับปุ๊บแมงป่องก็ต่อยมือท่านปั๊บ ท่านเจ็บจนเผลอปล่อยมันตกลงไปในน้ำอีก แมงป่องตะเกียกตะกายจะจมน้ำอีก หลวงจีนก็ยื่นมือไปช่วยอีก และก็โดนต่อยอีก เป็นแบบนี้ซ้ำๆ เณรน้อยที่ยืนดูอยู่ทนไม่ไหวเลยถามว่า หลวงพี่ครับ เจ็บขนาดนั้นทำไมยังจะช่วยมันอีก มันกัดหลวงพี่นะ หลวงจีนตอบด้วยน้ำเสียงเมตตาว่า การต่อยคือธรรมชาติของแมงป่อง แต่การเมตตาคือธรรมชาติของฉัน ฉันจะไม่ยอมให้ธรรมชาติของมันมาเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของฉัน ในชีวิตจริงเราเจอแมงป่องเยอะครับ คนขี้โกง คนนินทา คนเอาเปรียบ หลายคนเลือกที่จะกลายเป็นแมงป่องไปด้วย ร้ายมาร้ายกลับ โกงมาโกงกลับ แต่หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่า ชัยชนะที่แท้จริง คือการรักษามาตรฐานของตัวคุณไว้ครับ อย่าลดตัวลงไปเกลือกกลั้วกับโคลนตม อย่าให้ความเลวของคนอื่น มาเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นคนแย่ๆที่คุณเกลียด การยืนหยัดในความดีโดยไม่โง่คือศิลปะขั้นสูงครับ และในอีบุ๊กเล่มนี้จะสอนวิธีป้องกันตัวจากแมงป่อง โดยที่คุณไม่ต้องทิ้งความเป็นมนุษย์ วิธีรู้ทันคน วิธีรับมือคนที่เป็นพิษ หรือ toxic people มีสรุปไว้หมดแล้ว ถ้าอยากเป็นคนดีที่เข้มแข็ง ทักแชทหรือกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เพื่อรับหนังสือเล่มนี้ไปอ่านได้เลย